สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับน้องมิ้นปากน้ำเกรียงไกรอีกเช่นเคยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ตอนนี้นะคะกำลังมองหารถเก๋งมือสองเกรด A นะคะ ไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะคะ อย่าลืมนึกถึงมิ้นนึกถึงปากน้ำเกรียงไกรนะคะสำหรับวันนี้นะคะมิ้นมาพร้อมกับรถยนต์เข้าใหม่นะคะ จะเป็น โตโยต้า ยาริส เอทีฟ นะคะ รถปีใหม่เลยนะคะ เป็นรถปี 2017 เดี๋ยวมิ้นจะรีวิวนะคะ แล้วก็พาเดินชมบริเวณรอบๆคันกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะจ๊ะ คันนี้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับคันนี้นะคะ จะเป็น โตโยต้า ยาริส เอทีฟ นะคะ เป็นรถเก๋งทรง4ประตูนะคะ มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันแบบนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าสีขาวนะคะ ตัดด้วยสเกิร์ตสีดำตัดแดงนะคะรอๆเลยนะคะ เดี๋ยวมิ้นพาเดินชมบริเวณรอบๆคันกันนะคะสำหรับตัวนี้นะคะมาพร้อมกับแม็กของ Toyota นะคะแม็กแท้แม็กเดิมของ Toyota เลยนะคะ เดี๋ยวมิ้นพาเดินชมบริเวณรอบๆคันกัน นะคะสำหรับตัวนี้นะคะพอเปิดมาแล้วนะคะ บรรยากาศภายในห้องโดยสารจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าหรูหรามากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะหุ้มด้วยเบาะผ้าสีครีมนะคะ รถไม่มีช้ำแน่นอนลูกค้าจ๋ายอมรับเลยนะ ว่าเจ้าของเก่าดูแลรักษารถดีมากนะคะ เพราะว่าภายในเป็นสีครีมหมดเลยนะคะเบาะผ้าสีครีมไม่มีสกปรกเลย อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศคอนโซลด้านหน้านะคะ จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะคะ ตัวนี้จะมีแอร์แบ็กมาให้ 2 ลูกนะคะ แล้วก็ถุงลมนิรภัยนะคะแอร์แบ็กก็คือถุงลมนิรภัยนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับระบบช่วยเบรก ABS ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นรถยนต์เข้าใหม่นะคะ ลูกค้าจ๋ามิ้นยังไม่ทราบราคานะคะ เพราะฉะนั้นท่านใดที่เห็นคลิปนี้แล้วนะคะ อยากได้หรือว่าสนใจนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะ ลูกค้าจ๋าเดี๋ยวมิ้นมาแจ้งรายละเอียดให้นะคะ เอกสารนะคะไม่ยุ่งยากเลย นะจ๊ะ1บัตรประชาชนนะคะ2สำเนาทะเบียนบ้าน 3สลิปเงินเดือนย้อนหลัง 3 เดือนนะคะ4 statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะคะ เอกสารนะเอกสาร <laughs> เอกสาร ช่วงนี้งานเยอะนะคะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าก็เยอะด้วย เพราะว่าใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ หลาย ๆ ท่านก็กำลังมองหารถกันนะคะมินก็ได้มีโอกาสนะคะ อาทิตย์นี้ก็คือยังไม่ได้ถ่ายคลิปหรือว่ารีวิวเลยนะคะ อาทิตย์นี้ก็คือครั้งแรกนะคะ ที่มารีวิวนะคะ ลูกค้าเยอะอันนี้ก็คือจัดไฟแนนซ์เสร็จแล้วก็รีบมารีวิวให้ลูกค้าได้ดูได้ชมกันเลยนะคะ ลิ้นอาจจะพันกันนิดนึงนะคะ ลูกค้าจ๋า สำหรับตัวนี้นะคะพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัย multifunction ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว 1.2 ตัว E ตัวรองท็อปนั่นเอง มาพร้อมกับระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ ตัวนี้มิ้นฝากด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อมาหามิ้นได้เลยนะคะ 099129 ตามด้วย 2,000 นะคะ 099129 ตามด้วย 2,000 สำหรับวันนี้มิ้นต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า